สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่นี่และแดงทั้งแผ่นดินทั่วประเทศครับ ผมได้ ร่วมกับคุณหนุ่มรังสี และพี่น้องแกนนำทุกคน กว่าจะเป็นวันนี้ได้ กว่าจะเป็นเวทีกว่าจะเป็นพื้นที่ชุมนุมได้พี่น้องครับวันที่3แล้วพี่น้อง เหนื่อย โดนแดดหน้าดำ แต่ว่าวันนี้หายเหนื่อยเลยเห็นพี่น้องมากันพรึบเต็มหมดครับพี่น้องครับ แล้วนี่คือเจ้าของประเทศตัวจริง นี่คือเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงคือพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ไม่ใช่คนหมื่นคนวันนี้ของสุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องที่รักครับ ผมเดิน จากพุทธมณฑลสายสี่ มาอยู่ตรงนี้ ใช้เวลา3 ชั่วโมงครับจึงจะเดินถึงหน้าเวทีตรงนี้พี่น้อง ผมเจอ คุณลุงคนหนึ่ง กับคุณยาย สองคนตายาย อายุ92 ปีคุณยายอายุ89 ปีถามว่าคุณตามาทำไม คุณตาบอกว่ามาขับไล่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณครับมาจากปากใต้นะครับพี่น้องครับ แล้วถามว่าคุณตา คุณยายมารถอะไร มารถไฟฟรีครับพี่น้องครับ นั่นคือความรู้สึก อัดอั้นตันใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ของคนอายุ 92 ปีว่าวันนี้รับไม่ได้กับการกระทำของสุเทพเทือกสุบรรณครับพี่น้องครับ แล้วผมไม่เห็นทั้งสองท่านครับ ผมเดินผ่านหน้าท่านไป แล้วท่านก็เรียกว่า เงาะเงาะวรชัยใช่ไหม ถามอย่างนี้เขาจำผมได้ดูที่ครับพี่น้องครับ แสดงว่าวันนี้ คนหนุ่ม คนสาว จนถึงคนเฒ่าอายุ90 กว่า เขายังรักประชาธิปไตยต้องการเดินหน้าประเทศไทยด้วยวิถีทางประชาธิปไตยวิธีเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมบอกอำมาตย์ทั้งหลาย คนข้างหลังสุเทพทุกคน ไม่ว่าใครก็ตาม คิดว่า เคยทำกับพี่น้องประชาชนมา ตั้งแต่อดีต ประมาณ 70-80 ปีที่ผ่านมา จับพี่น้องรักประชาธิปไตยไปขัง ฆ่าพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยหลายหมื่นคน ทำกับคนไทยสารพัดคิดว่า ชีวิตของมนุษย์คนไทยนั้นไร้ค่าเหมือนผักปลาจะฆ่าจะแกงจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรืออย่างไร พี่น้องครับ ความคิดเดิมๆของกลุ่มอำมาตย์เบื้องหลังสุเทพ ยังคิดเดิมๆอยู่ คิดว่าวันนี้ ข้ามีอำนาจ ข้ามีลูกน้องสมุนบริวาร ข้ามีปืนข้ามีกองทัพข้ามีศาลข้ายึดถือกลไก ของกฎหมายข้าสามารถทำให้กฎหมาย จากความถูกต้องหรือความไม่ถูกต้องอยู่ในมือของข้าเพียงพวกเดียวเท่านั้นยังคิดไดโนเสาร์เต่าล้านปีอยู่กับพี่น้อง คิดจะใช้อำนาจ ที่เคยใช้มากับประเทศ เคยใช้มากับประชาชนคิดอย่างไรในเมื่อตอนผมเป็นเด็กๆปี 49 วันนี้พวกนี้ก็ยังคิดโบราณอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ในขณะที่คนแก่คนเฒ่า ชาวบ้านชาวช่องทั้งหลาย แม้แต่คนจบป.4 แม้แต่คนเฒ่าชรา เขามีความคิดที่ก้าวหน้าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกทุกคนในวันนี้นี่คือประเทศไทย คนจน ผู้ยากไร้ในชนบท คนจนผู้ยากไร้ในเมือง เขารู้ครับว่า ทำไมเขาจึงจน ทำไมเขาจึงยากไร้ เพราะระบบอำมาตย์มันกดทับประเทศไทยอยู่ขัดขวางการพัฒนาประเทศนี่คือความยากจนเกิดจากอำมาตย์ระบบอำมาตย์ พี่น้องครับ เมื่อก่อน โทษ บอกว่าที่คุณจนนั้นเนี่ย เพราะชาติที่แล้ว ทำไม่ดี คนจน ที่จนในวันนี้เพราะกรรมลิขิตเพราะจนตามเวรตามกรรมครับพี่น้อง หลอกคนไทยทั้งประเทศมาชั่วช้านาตาปี แต่วันนี้คนไทยจนเพราะรู้แล้วว่าระบบอำมาตย์ขัดขวางความยากจนความร่ำรวยมาจากระบบอำมาตย์ไม่ใช่พวกเราครับพี่น้องครับ ขัดขวางความเจริญของประเทศไทย ขัดขวางความเจริญมั่งมีสีสุขของพี่น้องคนไทย ยกตัวอย่างครับพี่น้องครับ วันนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ได้รับมอบอำนาจ อธิปไตยจากพี่น้องประชาชน เอาอำนาจอธิปไตย ที่ไปบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าพี่น้องมอบอำนาจอธิปไตยให้เข้ามาบริหารประเทศปกครองประเทศจะทำอะไรบ้าง เป็นนโยบาย ของ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร พี่น้องครับพอได้รับมอบอำนาจมา จะทำตามนโยบาย เพื่อพัฒนาเพื่อความก้าวหน้าของประเทศชาติ ถูกขัดขวางจากอำมาตย์ผ่านศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าทำไม่ได้2 ล้านล้านทำไม่ได้รถไฟความเร็วสูงทำไม่ได้สารพัดครับพี่น้องขัดขวางทุกเรื่องครับพี่น้อง พอไปช่วยชาวนา ก็บอกว่า ผิด หาว่าท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยให้มีการคอร์รัปชัน พี่น้องลองคิดดูสิครับ คนที่รับผิดชอบโดยตรง คือรัฐมนตรีบุญทรงยังสอบสวนไม่เสร็จว่ามีการคอร์รัปชันอย่างไรแล้วไปฟันนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรพี่น้อง นี่มันเห็นกันชัดๆคดีหลายคดี ที่อยู่ในปปช.คดีโกงสารพัด คดีโกงโรงพักเป็นหมื่นหมื่นล้านมันยังไปไม่ถึงไหนเลยใช่ไหมครับพี่น้อง คดีโครงการประกันราคาข้าว ในยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปปช.ก็บอกว่าเอกสารหายเพราะน้ำท่วมมันพูดหน้าด้านที่สุดในวันนี้ นี่คือการกระทำ ขององค์กรอิสระที่เป็นลูกน้องเป็นตัวแทนของระบบอำมาตย์กลุ่มหนึ่งองค์กรหนึ่งองค์กรพวกนี้คือองค์กรตามรัฐธรรมนูญปี 50 ที่มาจากคณะยึดอำนาจครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ อำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยที่ใช้ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ให้ใครมา บริหารงบภาษีของพี่น้องประชาชนต้องได้รับฉันทานุมัติต้องได้รับมอบอำนาจคือการเลือกตั้งและพี่น้องเลือกนายกยิ่งลักษณ์ขึ้นมาคือผู้นั้นแหละอำนาจอธิปไตยที่พี่น้องมอบให้แล้วใช้อำนาจอธิปไตยบริหารประเทศ นั่นแหละคือการปกครองในระบบประชาธิปไตย พี่น้องครับ การต่อสู้วันนี้ เป็นสงครามตัวแทน ระหว่าง ตัวแทนของพี่น้องประชาชน ที่รักประชาธิปไตยคือ พรรคที่มีนายกรัฐมนตรีคือท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เป็นตัวแทนของอำนาจอธิปไตยที่มาจากปวงชนทั้งประเทศครับพี่น้องนั่นแหละคือเจ้าของอำนาจที่มอบให้ อีกกลุ่มหนึ่ง เป็นตัวแทนของอำนาจระบบอำมาตย์ หนึ่ง รัฐธรรมนูญปี 50 ที่เขียนมา 2 ปปช. 3 ศาลรัฐธรรมนูญ 4 ไอ้กกต.ที่มันลากการเลือกตั้งต่อต้านการเลือกตั้งพวกนี้แหละครับสมุนรับใช้ของระบบอำมาตย์ นี่คือส่วนองค์กรอิสระครับพี่น้อง ส่วนในสภา เห็นชัดครับว่า มีสวลากตั้ง70กว่าคนแต่ที่รับใช้อำมาตย์40คนครับพี่น้องครับที่บอกว่า10 สวลากตั้ง นั่นคือในวุฒิสภา ในสภาผู้แทนราษฎรไม่ต้องบอกว่าเป็นใครพี่น้องบอกน้อยว่าใครที่เป็นตัวแทนอำมาตย์ พี่น้องประชาชนบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นตัวแทนอำมาตย์อยู่ในระบบของสสในสภาใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น การที่ องคาพยพทั้งหมด ขับเคลื่อน อย่างสมรู้ร่วมคิด อย่างประสานงานกันทำ มันเป็นระบบที่เห็นกันชัดๆวันนี้ว่า องคาพยพลูกน้องอำมาตย์ขับเคลื่อนกันอย่างเต็มที่เพื่อล้มระบบประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้เราเห็นชัดครับว่า ไม่ว่าปปช.ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสิน ฟันนายกรัฐมนตรีของเรา พรรคประชาธิปัตย์ กำลังขับเคลื่อน ขอนายกมาตรา 7 กกต.วางแผนชะลอล่าการเลือกตั้งออกยาวไป นี่คือทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดของระบบอำมาตย์ที่จะโค่นระบบประชาธิปไตย พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อผู้ใช้กฎหมาย เอาความอยุติธรรมมาเป็นกฎหมายก็เป็นหน้าที่ของประชาชนที่ต้องลุกขึ้นมาสู้กันทุกคนใช่ไหมครับพี่น้อง เป็นหน้าที่ของประชาชนที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ทุกคนถือว่าเป็นภารกิจอันนี้ในขณะนี้และเวลานี้ครับพี่น้อง ผม ขอเตือน ขุนศึกในกองทัพ ทุกท่าน วันนี้ ท่านมีหน้าที่ ในกองทัพ เพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตยของประเทศชาติ ทหารทุกคน ตั้งแต่ผบ.เหล่าทัพ ทุกเหล่าทัพ ตั้งแต่ นายพันนายพลทั้งหลาย โปรดทราบไว้ด้วยครับว่า คนที่ดูแล เลี้ยงลูกหลานของท่าน ไปเรียนหนังสือต่างประเทศ ท่านมีความสุข เสวยสุขบนเงินเดือนภาษีของคนไทยผู้รักประชาธิปไตยทุกคน ท่านไม่ได้กินภาษีของระบบอำมาตย์แต่กินภาษีของประชาชนผู้รักประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นนี่คือเจ้าของเงินเดือนท่าน เจ้าของอำนาจอธิปไตย ออกมาวันนี้เพื่อต่อสู้กับอำนาจนอกระบบที่เป็นเผด็จการอำมาตย์ คนไทย มีความรู้สึกที่เป็นจุดร่วม ว่าวันนี้ต้องออกมาต่อสู้ล้างระบบอำมาตย์ที่ขัดขวางการพัฒนาของประเทศให้ได้ในวันนี้ เพราะฉะนั้น ท่านขุนศึกเหล่าทัพทั้งหลาย วันนี้ข่าวที่ปล่อยออกมา ว่ามีการเคลื่อนพล กองพันนั้นกองพันนี้ นายพลคนนั้นนายพลคนนี้คิดทำอะไร ท่านแม้แต่คิด ท่านพูดท่านทำไม่ถึง3 นาทีข่าวจะถึงหูพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยในทันที วันนี้ผมบอกให้ก็ได้ครับว่า พี่น้องในกองทัพ ที่เป็นทหารแตงโม ตั้งแต่นายพลเอกลงมา จนถึงพลทหาร ผมยืนยันครับพี่น้องครับว่า ทหารในกองทัพแดงครึ่งกว่าพี่น้องครับรักประชาธิปไตยเกือบทั้งกองทัพพี่น้อง ผมได้ไปปราศัยที่ลพบุรี ซึ่งเป็นเมืองทหารครับ เมียทหารอยู่หน้าเวที ทหารนายพันเอกนายพันโทอยู่หลังเวทีมาให้กำลังใจพวกผมอยู่กันเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง แล้ววันนี้ผมเดินไปหน้าเวที ผมเดิน แล้วก็มีพี่น้องหลายคนครับ ร่างกายบึกบึน ตัดผมเกรียนผมไม่รู้จักหรอกครับว่าท่านเป็นใคร แต่ท่านบอกว่าพี่เงาะผมทหารแตงโมมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในการต่อสู้ในครั้งนี้ แล้วก็บอกว่า สู้ให้เต็มที่สู้ให้ชนะ ถ้าเขาทำอะไรพี่น้องประชาชนพวกผมจะมาร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชนยืนหยัดเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนครับ นี่คือทหารของชาติผู้รักประชาธิปไตย ผู้ไม่ก้มหัวให้ระบบอำมาตย์ที่กดขี่การแต่งตั้งโยกย้ายทหารอย่างไม่ยุติธรรม ทหารคนไหนใกล้ชิด อำมาตย์ได้ขึ้นได้ดิบได้ดีทุกคน แต่ทหารคนไหน ลูกหลานชาวบ้าน เลียแข้งเลียขาไม่เป็น ไม่เคยได้ดิบได้ดีเลยนี่คือความอัดอั้นตันใจของนายทหารเหล่าทัพที่ถูกกระทำจากผู้มีอำนาจเหมือนกันทหารก็ไม่ได้รับความยุติธรรมเหมือนประชาชนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ ความอายุติธรรม ไม่ได้เกิดขึ้น แค่พี่น้องประชาชนอย่างเดียว ความอายุติธรรม ไม่ได้เกิดขึ้นกับท่านนายกยิ่งลักษณ์อย่างเดียว ความอายุติธรรมไม่ได้เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว แต่ความอายุติธรรมมันเกิดขึ้นกับทหารทั้งเหล่าทัพที่เคยยึดอำนาจให้พวกคนทุกคน มันยังทำกับทหารได้ เขายืนยันครับพี่น้องครับว่า ยึดอำนาจเสร็จ คนได้ดิบได้ดี คือทหารระดับผู้ใหญ่ แต่ระดับล่างยังถูกกดขี่กดหัวเหมือนเดิมครับพี่น้องแล้วจะไปช่วยทำไมในการยึดอำนาจให้กลุ่มคนพวกอำมาตย์เหล่านี้เสวยสุขบนความทุกข์ความยากลำบากของพลทหารและทหารระดับล่าง พี่น้องพลทหาร นายสิบจ่า หมวดหมู่ทั้งหลาย ต้องขับรถถังออกมา แล้วต้องเจอพี่น้องประชาชน จะต้องตอบคำถามประชาชน แล้วจะต้อง ถ้าเจ้านายสั่งยิงประชาชนถ้าบังเอิญกระสุนหลุดพลาดพลั้งลงไป พี่น้องทหารเหล่านี้เขาบอกว่าเขาจะต้องถูกดำเนินคดีแล้วเจ้านายไม่เคยช่วยเขาเลยเขาเดือดร้อนไม่มีใครช่วยเลยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่น้องทหารหาญของชาติครับ ขอให้ทุกท่าน อยากฟังคำสั่ง ของผู้บังคับบัญชา ที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามระบบประชาธิปไตยที่ขัดหลักนิติรัฐนิติธรรมและขัดรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปเชื่อฟังกับพี่น้องทหารที่รัก แล้วผมบอกกันเลยครับว่า แม้แต่พลทหารบางคน ที่ประจำการอยู่ในวันนี้ เขาได้พาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ามาส่งมาชุมนุมอยู่ในที่นี้ด้วยครับพี่น้องครับ นั่นคือลูกหลานทหารมาส่งคุณแม่คุณพ่อมาชุมนุมแล้วก็เข้าไปในกรมในกองที่อยู่ในกรุงเทพครับพี่น้องครับ นี่คือความรู้สึก ของทหาร ที่เป็นพลทหารนายสิบจ่านายดาบต่างๆที่ผมได้สัมผัสที่ผมได้เจอ เพราะฉะนั้น จะเห็นชัดว่าในกองทัพ วันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์ สั่ง ให้ทหารในกองทัพ ทำการรัฐประหาร หรือประกาศกฎอัยการศึก ผมขอบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านเหลืออายุ ราชการอีก3 เดือนกว่าๆท่านจะให้ประชาชน ท่านเดินไปไหนในตลาด ท่านจะให้ประชาชน บอกว่า ฆาตกรจอมเผด็จการอย่างนั้นหรือครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือท่านจะให้ประชาชน บอกท่านว่า ท่านครับหวัดดีครับขอบคุณนะครับที่ไม่ทำรัฐประหารท่านรักประชาธิปไตยประชาชนรักทั้งประเทศท่านเลือกเอาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดีไม่ดี พลเอกประยุทธ์ครับ ท่านยังจะสมัครสส ท่านจะเป็นอะไรก็ได้ถ้าประชาชนมอบความไว้วางใจให้ท่านครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และผมมั่นใจครับว่า ผมเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านยังหนุ่ม ท่านยังรูปหล่อ ท่านยังเป็นแมนอยู่ ท่านยังสามารถทำงานรับใช้ประเทศชาติได้อีกเป็นสิบสิบปีเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามายืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนเถอะครับท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านยังมีเวลาอีกยาวนาน เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ วันนี้เขาบอกว่าผมหมดเวลาแล้ว ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านจริงๆที่มาร่วมชุมนุมด้วยจิตวิญญาณที่รักประชาธิปไตย ต้องขอบคุณนะครับสู้จนกว่าชัยชนะได้มาอำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชนครับขอบคุณครับพี่น้องครับ